เออ เดี๋ยวเข้าบ้านเพื่อนนี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดาวิกา Yawanong ค่ะ ชื่อเล่นฟ้าน้อยค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษส่งเสียง
แม่มากแบบนี้แม่มาก
ยืนหนึ่งยืนหนึ่งนี่ ตาถ้าหอทุนยามาพอไป เอา ขอคะแนนเสียง สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนายสุรพลแสงนวลครับ มาจากสกลนคร เออ
หนักแน่นหนักแน่นชายแท้ชาย
สวัสดีครับผม มาจากราชภัฏ อู้ อู้อุดรธานี
โอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สามารถบุญเพลงมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อย
ฮะ
ที่หนึ่งเลย
อีหยังละบาด
รอบรอบรอบ
พร้อมพร้อมเอาสู้จะบอก
ชื่อก็ได้ค่ะ
เอาขอคะแนนเสียงกับพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสิริโชติกาลักพันนาวดีลีวาดิจากราชภัฏโอ โอโอโอ อุตร
โอ้
สวัสดี ป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ใช่ไหม
บ่แมนครับ
เออ ว่าแบบค่อยสบายใจแน่
มันเป็นการแสดงครับเอื่อย ยัง
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงลีบ้าน ชื่อหญิงลีบ้านหนองลีหู
โอ้ยว่าอะไร ฟังเขาสักวัน
หญิงลีบ้านหนองลีหูจากมหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ
โอ้ย
เต้นเข้าไปเลย
นี่มานี่ มาแต่ใส
เดี๋ยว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  ขาหรือเสียวะ บอกว่า ตำรวจไล่เนาะ รายงานตัวครับ เห็นอย่างเนี้ย
ครับ
โอ้ยเอาไหนจังหน่อย
สวัสดีครับ
เป็นตะบเลี้ยวงานผมมือนี่ ประธานเป็นธุรกิจงานผมมือนี่ เอารายงานตัวครับ
สวัสดีครับ ผมณเดชน์คุกิมิยะ
คันนาเดชนาเนี่ยในกุจิทุ่งโทรทัศน์ถิ่มเดียวนี่
เอาคือสินบคักแต่คือยังมีพาเจ้าโอ่งมาอยู่เนี่ยเอา
สวัสดีครับผมนายรังสิมันต์หนองสังนะครับ
ครับ ว่าตัวแล้วงานนี่ได้กันแค่สองคนนี่เบิ่งไปรอด
นักศึกษาชั้นปีที่ 1จากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ
ใช้มือส่งเสียงมาเจ้าภาพพี่น้าส่งเสียง
ป้า น้องปีหนึ่งกรุบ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 
แกเลือกใส่เจ้าของ ขอตัวดีต่อ